สวัสดีครับผมช่าง TAR อาร์ วี สายเดานะครับ วันนี้พามาชมอัปเดตผลงานของข้าวไร่เรานะครับ ออกรวงแล้วครับผม ปีนี้ฝนดีมากครับ <laughs> ปีนี้บอกเลยว่าฝนดีมาก ฝนดีจริงๆครับ ปีนี้ปีหกสี่ของเรานะครับ จะเข้าปีหกห้านี่ครับ ตอนนี้เดือนตุลานะครับ วันที่ยี่สิบตุลานะครับ นี่ครับ ผลงานออกรวงครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะได้เกี่ยวแล้วครับ ใช้รถเกี่ยว ถ้ารถเข้าได้ก็เกี่ยวครับ แต่คนคงจะไม่ไหวครับ ขี้เกียจนะครับ นี่ครับผลงาน สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ นี่เป็นคลิปจากทางบ้านส่งมานะครับ ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับ แจ๋วครับ ตรงกลางๆนั้นไม่ใช่หญ้ามันเป็นคันนานะครับ มันก็เลยมีหญ้าขึ้นนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับผม ใช้อยู่ครับ ใช้ปุ๋ยเคมีไปครึ่งกระสอบ แต่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เป็นการตัดป่าอ้อยเก่านะครับ เป็นตออ้อยเก่าเราตัด ตัดแล้วก็ปล่อยให้มันให้หญ้าขึ้นมาแล้วก็ไถกลบอีกครั้งหนึ่งครับ หมักไปเป็นปุ๋ย พอหมักได้สักเดือนเราก็มาไถ ไถเสร็จเราก็หว่านครับนี่ครับ มันเลยไม่ค่อยมีหญ้าครับ หญ้าก็เลยไม่ค่อยมี แจ๋วมากครับสูตรนี้ ปีนี้ฝนดีครับ เหลืองข้าวเราก็นี่เลยครับ ข้าวเราก็เลยงามครับผม ลงทุนไปไม่ถึง สองพัน นะครับ แปลงนี้สองไร่เนี่ยครับ แต่ว่าฟ้าดินลิขิตมานะครับ ฟุกจริงๆ ปีนี้ฟุกจริงๆครับ ฝนดีครับ นี่ครับ ตัดมาอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ฝั่งไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้มันจะติดป่าอ้อย มันก็ไม่ค่อยดี แต่ก็ยังได้นะครับผม ครับ ตรงนี้ก็ยังได้ครับ มีล้มน้อยหนึ่งนะครับ ฝนตกดีมาก ตั้งแต่ปลูกมาสี่เดือนนี่ฝนตกตลอดครับ ข้าวเราใช้ข้าวไร่นะครับ พันธุ์ซื้อมาจากตลาดแถวบ้านนี่แหละครับ แต่เขาเรียกว่าข้าวสามเดือนนะครับที่ตลาด แต่เราซื้อมา แต่ภาษาที่บ้านพี่ผมเรียกเขาเรียกข้าวไร่นะครับ คือไถแล้วก็หว่าน หว่านดิน ดินแห้งเนี่ยนะครับ ปล่อยตามวาสนาครับ ปีนี้ฝนดีครับ สุดยอดครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ยี่สิบถุงปุ๋ย สามสิบถุงปุ๋ยได้อยู่นะครับ สองไร่ เป็นข้าวเหนียวนะครับ สุดยอดครับ ไม่ใช่เป็นข้าวข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าไม่ใช่ข้าวเหนียวครับโทษทีนะครับ นี่ครับ ผลงานเรานะครับรถไถเล็กเราไถนะครับ รถไถ บี ยี่สิบเอ็ด เรา ไถผ่านห้าใบยี่สิบนิ้วนะครับนี่ จากป่าอ้อยเก่านะครับ กลายเป็นป่าข้าวครับที่นี้ ฝนดีมาก ปีหกสี่นี่ฝนดีจริงๆครับที่ชัยภูมินะครับ บ้านผมอยู่ชัยภูมิ ฝนดีครับท่วมครับปีนี้ท่วมจังหวัดสาหัสในรอบห้าสิบปีเลยครับ สวัสดีครับผม